สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศห้องผ่าตัดเห็นผ้าเขียวแบบนี้คงหนีไม่พ้นบรรยากาศในห้องผ่าตัดค่ะคุณผู้ชมค่ะนะหลายๆคนนะคะอยากเห็นการยัดการใส่ถุงนมเดี๋ยวเราจะมาดูเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะว่าการยัดการใส่ถุงนมนะคะบรรยากาศในห้องผ่าตัดจะน่ากลัวไหม
ค่ะ ใช
เลือดจะสาดกระเด็นเต็มห้องหรือเปล่านะคะ
่ อ่า
ในห้องแบบนี้จะกลายเต็มไปด้วยเลือดไหมเดี๋ยวเราต้องมาดูมาชมกันนะคะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ใช่แล้ว ต้องรอดูต้องรอชมเพราะเราให้เห็นทุกขั้นตอนของการเสริมหน้าอกจริงๆบอกแล้วค่ะค่ะและนี่เลยก็คือซิลิโคนนะคะที่คุณหมอกำลังจับอยู่ตรงนี้
นี่ โมติว่า เอา
โมติว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยของเขาจะมีความพิเศษก็คือผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนตัวอื่นเลยนะและที่สำคัญความยืดหยุ่นของเขาเนี่ยดีมาก
ถูกต้อง ใช่แล้วมันนุ่มนิ่มมันยืดหยุ่นดีนะเวลาใส่เข้าไปข้างในทรงอกคุณผู้ชมค่ะนมมันจะคล้อยสวยแล้วก็ดูเนียนเป็นธรรมชาติเลยนะคะ
เหมือนนมเราจริงๆเลย ค่ะ
ผิวเรียบแบบนี้แต่เวลาจับสัมผัสนะจะไม่ได้เป็นผิวเรียบที่เหมือนผิวเรียบถุงนมตัวอื่นๆมันจะให้ความเป็นแบบว่าคุณผู้ชมค่ะผิวทรายแบบกำมะหยี่นะคะ
ค่ะ ยังไงยังไง โอ้เลิศเลิศเลิศ
ซึ่งมันคือความแตกต่างจะไม่เหมือนถุงนมตัวอื่นๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะผิวกันใกล้ๆชัดๆนะคะว่าผิวที่ไม่ผิวที่เขาบอกว่าเป็นผิวเรียบแต่สัมผัสเป็นแบบว่าผิวแบบกำมะหยี่นะคะมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนนะคะคุณผู้ชมจ๋าเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่แล้วโอ้โห ซิลิโคนตัวนี้ถ้าเทียบกับมือคุณหมอนี่โอ้โหใหญ่พอๆกับมือคุณหมอเลยนะมันแบบล้นมือออกมานิดนึงนะคุณผู้ชมนะมันใหญ่พอๆแต่คุณหมอเวลาบีบคุณหมอจับนะคะเวลาคุณหมอปล่อยเนี่ยมันก็จะคืนทรงกลับมารูปทรงเดิมไม่เสียรูปเสียทรงนะสำหรับใครที่บอกว่าเวลาหนูเสริมนมเข้าไปแล้วนะคะแล้วแฟนมาจับแฟนมาขยำเนี่ยค่ะนมหนูจะผิดรูปผิดทรงไหมดูนี่ค่ะจับยังไงก็ไม่ผิดรูปจับยังไงก็ไม่ผิดทรงบอกเลยว่าของเขาคืนทรงได้ดีมากๆแล้วเหมือนนมเราจริงๆเลยนะเสริมไปแล้วนะคะนมนิ่มเลยไม่ต้องนวดเลยนะ
ดีงามมากคุณผู้ชมนะคะการที่เรานะใช้เป็นถุงนมของโมติว่าแบบนี้นะบวกกับเทคนิควันทัชที่คุณหมอเลือกใช้เนี่ยการที่เราใส่ถุงนมเข้าไปมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเดี๋ยวเราไปรอชมกันดีกว่านะคะทักทายคุณเบญจวรรณนะคะทักทายนะคะคุณรณภาด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทักทายคุณพี่สักกรินทักทายคุณออรี่นะ
ค่ะ
ทักทายทุกท่านทุกคนเลยนะจ๊ะที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะคะการทำศัลยกรรมในห้องผ่าตัดของเราคุณผู้ชมคะถ้าหากว่าเราเลือกทำเป็นเคสใหญ่เราจะใช้เป็นการดมยาสลบนะ
ใช่แล้ว
คนไข้ไม่รู้สึกตัวเลย
ค่ะ
หลับสบายเลยตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัด
ก็คือคนไข้นะคะตื่นฟื้นขึ้นมาก็มีนมสวยๆเลยและที่สำคัญดูนะคุณผู้ชมนะเรามาดูกันซิว่าเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกมันจะไม่มีเลือดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจับตาชมเดี๋ยวจับตาดูเลยหรือว่าใครนะคะที่มีเพื่อนหรือว่าตัวเองเนี่ยกำลังศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการผ่าตัดเสริมหน้าอกอยู่
ใช่ค่ะ อืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็แท็กเพื่อนเข้ามาให้เราด้วย
ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันคุณผู้ชมค่ะนี่คือหน้าอกนะคะ
ค่ะ
ที่ใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้ว
โอ
บอกเลยว่าสวย้จริงๆ
ค่ะ
ทำที่นี่สวยจริงๆนะหน้าอกหน้าใจคือเต่งตึงตั้งเต้าฟูสวยเลยคุณผู้ชมค่ะน้องนมนี่คือไม่มีเลือดสาดกระเด็นอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะน้องนมนี่คือต้องบอกเลยว่ามันเต่งมันตึงนะคะแล้วเต้านมคือกลมสวยมากแต่มันดูไม่เป็นก้อนไม่เป็นบล็อกเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเส้นที่คุณหมอเขาตีเส้นที่คุณหมอเขาขีดนี่คือมันตรงล็อกตรงเส้นพอดีเลยนะน้องข้าวไม่มีความล้นความเกินออกไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ ใช่แล้ว อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณหมอวางแผนก็เป็นคุณหมอคนเดียวกับการผ่าตัดนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาสวยเป๊ะตามที่วางแผนไว้เลยดูนะเวลานอนหงายแบบนี้นมก็ไม่กลิ้งออกข้างนมก็ไม่ชิดรักแร้และที่สำคัญไม่เห็นเป็นขอบซิลิโคนเลยขนาดเรียกได้ว่าเป็นไซส์ใหญ่นะ
อืม ใช่แล้วนะคะเคสนี้ใส่ไซส์ใหญ่เลยเหรอแต่ใส่ไซส์อะไรเมื่อกี้เราไม่ทันดูเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าเคสนี้นะคะเขาใส่ไซส์อะไรใส่กี่ซีซีนั่นเองนะจ๊ะสวยขอบคุณมากเลยนะคะพี่หอมไกลสวัสดีพี่พลอยไพรินด้วยนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่แป้งนะสวัสดีนะคะทุกท่านทุกคนเลยเนาะสำหรับการทำศัลยกรรมหน้าอกที่คิวคลินิกของเรานี้บอกเลยนะว่าไม่น่ากลัวเลย
เคสนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เออ ค่ะ จ้ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะคุณผู้ชมค่ะลืมไปเลยภาพจำว่าเสริมหน้าอกแล้วโอ้โหตื่นมาต้องลองอดโอยตื่นมาแล้วต้องนอนโรงพยาบาลตื่นมาแล้วต้องไปหอบหิ้วสายเดินเดินไปนู่นเดินไปนี่ตื่นมาแล้วมีรถ10
ไม่น่ากลัวอะไรทั้งสิ้นเลย
ล้อทับตัดความทรงจำพวกนี้ออกไปได้เลยเพราะว่าที่คิวคลินิกของเราเป็นการเสริมหน้าอกโดยเรียกได้ว่าเป็นศัลยแพทย์
ใช่แล้ว เป็นการดมยาสลบค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้รู้สึกเจ็บเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่มีความทรมานอะไรทั้งสิ้นเลยนะตื่นมานะคะก็ไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บแต่มันจะมีแค่ความรู้สึกตึงแค่นั้นเองนะคะสวัสดีคุณยูนิคอร์นสวัสดีคุณวัชราพรด้วยนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ เออเออ
วาสิตี
เออ
นะคะทักทายทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
บรรยากาศในห้องผ่าตัดแบบนี้คุณผู้ชมคะเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนนะคะบอกว่าหนูอยากจะมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้จังเลยนะถ้าใครอยากจะมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะอยากสอบถามอยากจองคิวก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
inbox มาได้นะหรือไม่งั้นก็โทรมาก็ได้ที่
ใช่แล้ว
0834291999 ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะกดแชร์ออกไปให้เราสองคนด้วยใครอยากเห็นตอนที่คุณหมอยัดนมข้างที่สองบ้างคะเมื่อสักครู่นี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วเข้ามาดูไม่ทันเข้ามาชมไม่ทันตอนที่คุณหมอยัดนมในข้างแรกนะที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้กดแชร์ออกไปเลยกดแชร์ออกไปให้เราสองข้าวค่ะแล้วกดแชร์แล้วก็กด2เข้ามาให้นะใครอยากเห็นตอนคุณหมอยัดนมข้างที่2กด2เข้ามาบอกเลยว่าบรรยากาศภายในห้องผ่าตัดเนี่ยโอ้โหทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น
ใช่ค่ะ
ไม่มีการร้องโอดโอยไม่มีการดิ้นไม่มีการอะไรเลย
ถูกต้องคนไข้ไม่มีการแบบว่าลุกขึ้นมาร้องอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะคุณผู้ชมนะใช้เป็นการดมยาสลบนี้มันดีอย่างนี้นี่เองนะคะคุณผู้หญิงเขาก็จะหลับสบายมากค่ะตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดเนาะพอหลังจากที่ทำเสร็จทันทีนะคะก็จะตื่นมาแล้วพร้อมมีนมใหม่เลยเนาะโอ้โหคุณพี่ยูนิคอร์นกด2มาแล้วคนอื่นล่ะคะว่ายังไงบ้างคุณผู้ชมจ๋า
เออ ค่ะ น่ารักมาก ค่ะ
ช่วยกันกดเลข2เข้ามาให้หน่อยถ้าใครอยากเห็นขั้นตอนการยัดนะคะคุณผู้ชมนะมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเคสนี้เนี่ยเขาใส่ไซส์เท่าไหร่เขาใส่กี่ซีซีนะคะคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเรามาช่วยเช็คเดี๋ยวเรามาช่วยดูกันดีกว่านะคะว่ากี่ซีซีไซส์เท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ที่คุณผู้หญิงเคสนี้เลือกใส่นะคะดูเลย
ค่ะ เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยนะคุณผู้ชมก่อนที่คุณหมอจะมีการนำซิลิโคนเข้าไปยัดในร่างกายของคนไข้ คุณหมอก็ต้องมีการตรวจเช็คในส่วนของขนาดไซส์ต่างๆ
ใช่ค่ะ
ผิวสัมผัสต่างๆยี่ห้อต่างๆนะคะ
ถูกต้อง
ต้อง QC กันอีกรอบถึงว่าตัวซิลิโคนเนี่ยก็จะมีการ QC ออกมาจากโรงงานแล้วนะ เราก็ต้อง QC อีกรอบแล้วก็มีการชุบน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไซส์ไหมเห็นไซส์ไหมคะเห็นเลขไหมคะมันจะอยู่ก่อนหน้าคำว่า
ค่ะ
CC นะคุณผู้ชมนั่นนี่เห็นไหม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 คะนี่เลยนี่นะคะเขาจะเขียนขึ้นมาแบบนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเขาเนี่ยใส่ไปกี่
น่า ค่ะ
CC นะคะถุงนมนะคะเคสนี้เป็นถุงนมของโตโมติว่าค่ะคุณผู้ชมคะนุ่มนิ่มเสมือนนมจริงๆเลยนะเมนเตอร์ตอนนี้พี่แอปเปิลขา
จ้ะ
64,900 นะจ่ายจบไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะรวมในส่งค่าดมยาสลบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวคุณหมอจะยัดอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและเดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมกันทั้งสองข้างใส่ไปแล้ว400 ซีซีจะอึมจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นเดี๋ยวเราจะไปชมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวโมติว่า 79,900 79,900 นี้คือเป็นราคาที่จ่ายจบเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องมาบวกเพิ่มค่าดมยาสลบนะเพราะว่าราคานี้นะคะรวมเบ็ดเสร็จรวมเสร็จสิ้นทุกๆอย่างแล้วนะแต่ถ้าหากว่าเราอยากใช้เทคนิคอื่นเพิ่มเติมอยากได้เทคนิคอื่นๆอันนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะแต่ถ้าใครสนใจอยากดูรายละเอียดอยากถามรายละเอียดก็สามารถ
ค่ะ อ่า ใช่แล้ว ค่ะ
inbox เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะอยากดูรีวิวถุงนมของเซฟบินค่ะอยากดูรีวิวถุงนมของซิลิเมตค่ะอยากดูรีวิวถุงนมของตัวโมติว่าเออร์โกค่ะก็สามารถ inbox เข้ามาขอกันก่อนได้นะดูรีวิวไว้ก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องดูรีวิวให้อย่างดีๆก่อนนะคะคุณผู้ชม
และตอนนี้คุณหมอก็กำลังนะคะยัดเข้าไปแล้วในหน้าอกของคนไข้นะคะเดี๋ยวเราชมเดี๋ยวรอดูเลยเราจะให้เห็นกันเลยว่าหน้าอกที่เพิ่งยัดซิลิโคนเข้าไปทั้งสองข้างเนี่ยมันจะสวยมันจะเป๊ะไหม
ยัดไปแล้วยัดแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวยมากน้องนมเคสนี้นะคะดีงามมากๆจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะจากหน้าอกเดิมนะคะที่มันแทบจะไม่มีเลยแต่ดูสิคะพอหลังจากที่ทำเสร็จทันทีเลยหน้าอกคือตึงมาก
ค่ะ แล้วที่
หน้าอกเต่งตึงตั้งเต้ามากสวยมาก
โอ้เราดีอ่ะ แล้วหน้าอกชิดนะคะคุณผู้ชมค่ะหน้าอกชิดเลยบอกเลยว่าเป๊ะมากแล้วตรงผ้าก๊อซสีขาวๆตรงเนี้ยคือเป็นบริเวณของปากแผลนะบอกเลยว่าไม่มีเลือดออกมาให้เห็นเลยนะคะแน่นอนค่ะการผ่าตัดเสริมหน้าอกที่คิวคลินิกของเรานะคะมีการใช้เทคนิค
อืม อืม
bloodless เป็นการห้ามเลือดได้เป็นอย่างดีเลยนะเลือดไม่ออกระหว่างการผ่าตัดหลังผ่าตัดก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่สายเดินเลือดเลย
เคสนี้ใช่เคสที่ไลฟ์ก่อนทำไหมถูกต้องค่ะนะคะแต่จะไม่ใช่เป็นเสื้อในสีแดงนะถ้าเสื้อในสีแดงจะเป็นอีกคนนึงนะคะเคสนี้เนี่ยจะเป็นเคสก่อนหน้าพี่เสื้อในสีแดงนะคะคุณผู้ชมค่ะเคสนี้ใส่400
ค่ะ ค่ะ ใช่
ซีซีนะคะสวยเซฟบินเท่าไหร่ 49,900 ตัวเองปังมากปังจริงๆนะคะอยากมีนมสวยๆปังๆต้องมาจัดที่นี่ที่คิวคลินิกลาดพร้าว67นะซิลิเมตอย่างที่บอก
ค่ะ
45,900 เซฟบิน 49,900 นะคะ เมนเตอร์ 64,900 ถ้าเป็นตัวโมติว่า 79,900 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีสายเดนเลือดเห็นปะนี่
ใช่แล้ว
สายเดนเลือดไม่มี
ใช่แล้ว
เลือดก็ไม่มีไหลไม่มีซึมด้วย นี่คือเราไลฟ์นานขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะเราจ้องไว้นานขนาดนี้นะเลือดยังไม่มีซึมเลือดยังไม่มีไหลออกมาเลย
อืม สุดยอด
ถ้าเลือดมันไหลถ้าเลือดมันซึมนะคะ เลือดมันไม่หยุดไหลเราไม่สามารถหยุดเลือดได้เป็นอย่างดีเนี่ยเลือดมันต้องซึมต้องไหลออกมาแล้วนะคะ แล้วผ้าก๊อซนี้ก็คือจะเต็มไปด้วยเลือดแต่นี่คือไม่มีอะไรเลย แห้งกริบแห้งกริบเลยคุณผู้ชมคะเหมือนไม่ใช่การผ่าตัดเสริมโรคเหมือนเป็นการผ่าตัดเคสเล็กอะนะคะ
อืม ค่ะ บอกเลยว่า save ตัวคนไข้มากที่สุดค่ะคนไข้ตื่นฟื้นขึ้นมาหน้าก็ไม่ซีดไม่เหลืองไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเลยตื่นขึ้นมาก็สามารถเดินกลับบ้านได้อย่างชิวๆเพราะฉะนั้นใครอยากเสริมหน้าอกให้นมสวยและเจ็บตัวน้อยต้องที่คิวคลินิกเท่านั้นค่ะ
อืม